สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะว่ามาประชุมที่ดาวอสเป็นยังไงบ้างคุยกับใครบ้างได้อะไรบ้างนะคะนี่ต้องจดมาด้วยเพราะว่าเข้าประชุมแบบไม่หยุดเลยนะคะ ก็เราได้มีคุยกับ DP World นะคะ Coca-Cola Astra Google Bayer นะคะแล้วก็ AWS นะคะ แล้วก็ธีมของปีนี้ค่ะ คือธีม Collaboration for the Intelligent Age นะคะก็จริงๆเห็นสิ่งที่เห็นความคืบหน้ามากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของที่คุยกับ DP World ไปนะคะ เรื่องของ Land Bridge ค่ะ ก็อยู่ในขั้นตอนของการศึกษา แล้วก็ ต่อยอดจากปีที่แล้วที่ท่านนายกเศรษฐาได้มานะคะ ก็มีการคุยกันต่อเรื่องนี้ แน่นอนว่า ได้คุยกับผู้นำหลายประเทศด้วยค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นผู้นำที่ยังไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ก็ได้พบกับผู้นำของภูฏานนะคะ มอนเตเนโกรสวีเดน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เอเมเนียนะคะ แล้วก็บังกลาเทศค่ะ ก็ได้คุยกับทุกๆท่าน แล้วก็จริงๆ ข้างนอกก็ได้เจอกับท่านอันวานะคะ ผู้นำของมาเลเซียด้วย ก็มีโอกาสอัปเดตเรื่องของประเทศซึ่งกันและกันค่ะ ครั้งนี้มาก็เป็นครั้งแรกของดิฉันนะคะ แต่ว่า ได้พารัฐมนตรีมาหลายท่านเลยค่ะ มีรัฐมนตรีคลังนะคะ มีพาณิชย์DE มี BOI มาด้วย มีเกษตรมาด้วยนะคะ ครบไหมมีต่างประเทศมาอีกด้วยนะคะ ก็จริงทุกคนเนี่ยวันหนึ่งอาจจะได้เจอกันสักมื้อถึง 2 มื้อนะคะ นอกนั้นก็คือกระจายกันทำงานทั้งหมดนะคะ ก็ขออนุญาตบอกตรงนี้เลยว่าทุกรัฐมนตรีทำงานหนักมากนะคะ ก็ต้องให้คะแนน 10 เต็ม 10 ของรัฐมนตรีทุกๆท่านนะคะ รวมถึงท่านเลขา BOI ด้วย ก็ช่วยกันเต็มที่นะคะ เพื่อดึงดูดการลงทุน แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับ คนทั่วโลกนะคะ เพราะว่าการจัดอีเวนต์ใหญ่แบบนี้เนี่ยเป็น World Economic Forum เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ได้จัดกันง่ายๆ รัฐอย่างเดียวก็ทำไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มารัฐกับเอกชนมาร่วมกัน แล้วก็มีในเรื่องของการนำภาคธุรกิจภาคประชาชนเนี่ยมาพูดคุยด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นโอกาสเป็นการสร้างเวทีให้กับเป็น Public แล้วก็ Private Partnership ที่มาเจอกันในงานนี้นะคะ ก็ยิ่งใหญ่มากๆ ถือว่าการมาครั้งนี้ค่ะก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าได้มี connection ที่เพิ่มเติมกับทางภาคธุรกิจ แล้วก็ภาครัฐของหลาย ๆ ประเทศนะคะ แน่นอนว่าเราก็ตอกย้ำค่ะว่าคนไทยของเรามีศักยภาพนะคะ อนาคตของ business ที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ AI หรือเทคโนโลยีต่างๆ เราก็คุยกับอย่าง Google ที่จะมาลงทุนกับเราว่าให้จัด training ของเขาเพื่อที่จะสอนคนของเราให้รู้ในเรื่องของ Data Center มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นไม่พอค่ะ เราก็ยังขอให้เขาทำงานกับมหาวิทยาลัย เพื่อจะสร้างวิชา แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับน้องๆ นักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่อง Future Industry แบบนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นค่ะ รัฐบาลยังสนับสนุนในเรื่องของ scholarship หรือว่าในเรื่องของทุนการศึกษาให้ไปศึกษาต่างประเทศที่มี ใจความหลักสำคัญคือเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ AI robotic ต่างๆ เพราะว่าบางทีเครื่องมือเครื่องไม้หรืออุปกรณ์ของที่ประเทศเราอาจจะยังไม่พอหรือยังไม่ล้ำเท่าของประเทศอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้สนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่เราเตรียมคนของเราให้พร้อมศักยภาพให้พร้อมเผื่ออีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้าค่ะ ทุกคนจะได้มีโอกาสในการทำงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้มากขึ้น พร้อมทั้งมีความรู้ติดตัวก็จะได้มีความมั่นใจไปด้วย อันนี้ก็สิ่งที่ได้ไปคุยแล้วก็ต่อรองกันมานะคะว่าให้ support skill ของคนในประเทศเราด้วยค่ะ ก็แน่นอนว่าเรามีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วมากมายนะคะ เราก็สร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศของเรานั้นจะมีการเมืองที่มีเสถียรภาพ และจะสามารถผลักดันนโยบายดีๆ เหล่านี้อย่างต่อเนื่องได้ เพื่อที่จะให้ต่างชาติมั่นใจว่า เขาไม่ได้จะมาลงทุนแค่ปี 2 ปีแล้วก็bye bye กันไปนะคะ เราอยากให้เขามาลงทุนแล้วก็มาอยู่นานๆ เพื่อที่จะ ได้มี flow ของ cash flow เข้ามาในประเทศเราให้เยอะค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ตั้งใจทำแล้วคิดว่าก็สร้างความเชื่อมั่นได้มากพอสมควร แล้วก็มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ รอบนี้ที่มาก็มีการเซ็นสัญญานะคะทางการค้าเสรีในเรื่องของ EFTA ด้วยนะคะ ก็เป็นการเซ็นกับประเทศในยุโรป ซึ่งเราก็plan ที่จะเซ็นสัญญาเป็นของ EU เลยทั้ง EU เนี่ยภายในปีนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ให้กับประเทศของเรานะคะ ได้มีการคุยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการทำการค้า ต่อประเทศทาง EU เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นถือว่า เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไปอีกนานแสนนานค่ะ ครั้งนี้นะคะก็ได้มีการทำ business matching นะคะ ก็คือ business ของไทยแล้วก็ของต่างประเทศด้วย ให้เขาได้มีโอกาสพบเจอกัน พูดคุยกัน แล้วก็สามารถต่อยอดใน business ต่างๆ ได้ค่ะ ก็ถือว่าการมาครั้งนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ แล้วก็บางอย่างก็ได้เกินกว่าที่คาดหวังไว้ ก็คงเป็นเพราะการมีรัฐมนตรีมาร่วมในนี้ด้วยนะคะ มี BOI มาร่วมด้วย ก็ทำให้ทุกอย่างที่ตั้งใจไว้สำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผ่านทางช่องทางสื่อต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลค่ะ จะได้นำโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆ มาให้พี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ